ค่ะ อีกหนึ่งพื้นที่ที่เป็นที่ตระหนกตกใจมากๆที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเขามี่พนังกั้นน้ำชี
นะคะ <laughs> ใช ถูก
ที่ค่อนข้างใหญ่แต่แล้วด้วยกระแสน้ำที่ไหลแรงไหลเชี่ยวและมาเยอะมากๆของปีนี้
น้องน้ำนี่คือต้านทานไม่ไหวจริงๆ
ใช่ค่ะจนทำให้พนังกั้นน้ำชีขาดนะคะ
นะคะ <laughs>
แล้วขาดเป็นระยะทางกว่า
ค่ะ
50 เมตรซึ่งสถานการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่
หู
16 ตุลาคม
ค่ะ50 เมตรนี่คือยาวมากนะน้องฝน
ยาวมากค่ะยาวมาก
ยาวจนแบบรู้สึกว่าเหมือนวิ่ง100 เมตรอ่ะมันคือมองไปไกลพอสมควร
ใช่ คือเราอยู่ KHONKAEN หรือใครก็ตามที่อยู่พื้นที่ไหนยังตกใจแทนชาวกาฬสินธุ์เลย
อ่าฮะ
เพราะว่า
พี่เองก็ตกใจเพราะพี่เป็นคนกาฬสินธุ์แต่คือเรารับทราบตลอดว่ากาฬสินธุ์เนี่ยน้ำชีแถวเจ้าท่าคล้องชัยกำมะลาไสยอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะโดนตลอดแทบจะทุกปีที่มีน้ำแบบน้ำเยอะแบบนี้นะคะแต่ว่าปีนี้หนักหน่อยตรงที่พนังกั้นน้ำขาดนี่แหละ
ค่ะ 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 อื ม ค่ะ ใช่แล้วน้ำไหลเชี่ยวนะคะ
อืม
จนเป็นอุปสรรคต่อการซ่อมแซม
อ่า ใช่ เหนื่อยนะ
อ่ะ เราเอาข่าวเรื่องของความคืบหน้าในการซ่อมเนี่ยมาบอกกันตลอดเลย
อ๋อได้เลยได้เลย
วันนี้ก็มีความคืบหน้าในเรื่องนี้มาบอกกันเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะทางด้านท่านรองอธิบดีกรมชลประทานนะคะได้ลงพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะติดตามความคืบหน้าในการซ่อมแซมพนังกั้นน้ำชีที่ขาดค่ะ ดร.ทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานค่ะพร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญและก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะลงพื้นที่ตรวจสอบความคืบหน้าในการซ่อมแซมพนังกั้นน้ำชีที่ตำบลลำชีอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะโดยขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่นี่เลยก็ได้เร่งนะน้องฝนอย่างที่บอกกันอุดช่องทุกช่องนะคะที่มีรอยรั่วรอยขาดเนี่ยแหละแล้วก็ใช้ตะแกรงเหล็กที่ทางวิศวกรรมเนี่ยเรียกว่าเหล็กแกเบียนนะคะไปกั้นไว้นะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่8แล้วน้องฝน
ใช่ค่ะ
มันหนักหนาอย่างที่น้องฝนว่านะคะคุณผู้ชมแล้ว
ใช่ดู
น้องฝนเองติดตามข่าวตลอดแล้วน้องไปทำข่าวต่ลอดนะคะในการดำเนินการซ่อมแซมเนี่ยคาดว่าอีกไม่นานค่ะเนี่ยค่ะแทงหินแกรเบียนนะคะเอามาใส่รางอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปลง
ใช
เขาบอกว่าทำสองฝั่งนะฝั่งโน้นเป็น
ค่ะ อืม
ชลประทานที่6อีกฝั่งหนึ่งคือทำเข้ามาเจอกันนะคะก็คือ
แล้วก็เร่ง
อุดมาเรื่อย
อันนี้ต้องบอกว่าใช้เวลา 8 วันเนี่ยต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ๆใช่
เพราะว่าน้ำไหลเชี่ยวมากๆ
ค่ะ
น้ำไหลเชี่ยวแล้วก็ มวลน้ำเนี่ยเยอะมาก
ตับ
แต่จากสายตาที่เห็นนะคะ เหลืออีกประมาณ 5 เมตรนะ
ใช่ใช่
จาก 50 เมตรเนี่ยเหลือระยะแค่เหลืออีกประมาณ 5 เมตรเท่านั้นก็
น้ำก็ยังเชี่ยวอยู่นะน้องฝนเห็นไหม
ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นอุปสรรคเลยค่ะดร.ทวีศักดิ์
<laughs>
ธนเดโชพล
ค่ะ
รองอธิบดีกรมชลประทานนะคะ ก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเหตุการณ์นี้อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเกิดวันที่ 16 ตุลาคมเวลาประมาณ 2 ทุ่ม
ค่ะ
โดยพอ 16 ตุลาคมเกิดเหตุช่วงกลางคืน 17 ตุลาคมค่ะ เจ้าหน้าที่ไม่รอช้ารีบส่งกำลังแล้วก็เครื่องมือเนี่ยทางโครงการส่งน้ำและรักษาลำปาวค่ะ ก็รีบมาวางแผนพื้นที่พนังขาดที่ขาดประมาณ 50 เมตรเนี่ยนะคะ และน้ำไหลแรงมาก เนื่องจากแม่น้ำชีหนุนสูง ตอนนี้ค่ะเขาซ่อมกัน 24 ชั่วโมงเลยนะคะ 8 วันเนี่ย
อืม
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณแค่ 5 เมตร ก็จะสามารถซ่อมคันพนังได้สำเร็จค่ะ
ค่ะ
แต่อุปสรรคที่เจอคือกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว ยิ่งระยะมันเหลือน้อยอะค่ะ
ค่ะใช่
ยิ่งเจ้า
เขาดันไงน้ำใช่
ก้อนหินปูนเนี่ย เจ้าก้อนปูนเนี่ยบีบไปเหลือระยะน้อย ยิ่งบีบเข้าใกล้กันกระแสน้ำก็ยิ่งไหลแรงค่ะ
ค่ะ
ทำให้การซ่อมแซมเป็นไปอย่างยากลำบากนะคะ
อืม
คันพนังเนี่ยขยายกว้างอีกครั้ง ดังนั้นเพื่อที่จะให้การทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ เขาได้ส่งเสาไฟฟ้าอีก 70 ต้น เพื่อที่จะมาทำแนวชะลอน้ำกั้นกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวค่ะ ซึ่งในการทำงานนะคะ ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลย ที่ร่วมมือร่วมใจกัน เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบให้รวดเร็วที่สุดค่ะ